สวัสดีครับ ร้าน Wiring Car นะครับ รับ wiring สายไฟรถ ดีเซลนะครับ นี่ก็เป็น ส่ง รถแข่งหรือว่ารถบ้านก็ใช้ได้นะครับ คือแปลงระบบเป็นของ D-Max เก่านะครับ แปลงระบบกล่องฟิวส์ อันนี้ก็ผมก็จะ mark สายไว้ให้ ก็เอาไปประกอบเองนะครับ สำหรับคนที่พอมี ความรู้ทางด้าน แบบพอทำเป็นนะครับเอาไปมันจะได้ไม่ต้องงง อันนี้ก็เป็นชุดเครื่อง นะ ชุดเครื่องรายละเอียดก็พอมีใน Facebook ใน YouTube หรือว่าเนี่ยก็ไปดูเอา อันนี้ก็เป็นชุด ไอ ออนกล่องชุดขาเร่งนะครับ ก็ทำไว้ อันนี้ก็เป็นชุดพวกควบคุม ชุดควบคุมชุด ของ body นะครับ เขาก็จะเอาไปประกอบใส่ ตำแหน่งเดิมของเขานะครับ เพียงแต่ว่าเราเอามา แค่เอามาแยกชุด control ออก แล้วก็ mark สายให้เขาเอาไปประกอบเองนะครับ ถ้าสนใจชุดนี้แบบ เหมือน สไตล์แบบ รถเก็บสวยงามหรือว่ารถแข่งอะไรอย่างนี้ รถบ้าน ที่ว่ารถโชว์อะไรอย่างนี้ เป็น D-Max เก่านะครับ สนใจก็ ทักมาได้ส่งมาของมาทำได้นะครับ นะราคาก็ตามเนื้องานเลย อันนี้ก็เป็นชุดไฟหน้า ก็เอาไปประกอบเอาเองเลยครับ ระยะผมก็เผื่อให้ไว้แล้ว ก็ไป เดี๋ยวจะมีวิธีการทำให้ ถ้าสงสัยตรงไหนก็ สอบถามกลับมาได้ ถ้าสั่งที่ผมเนาะ โอเคตามนี้นะครับ งานก็จะประมาณนี้เนาะ ไม่มีหมกครับ ผมชัดเจนทุกรายละเอียดเนาะ อาจจะแค่ เก็บ อันนี้เฉยๆ มันก็ เป็นปกติอยู่แล้ว ของเดิมก็ต้องพันนี้มาเลย เนาะ ของเดิมเขาก็พันแบบนี้มาเนาะ ครับ ไม่มีหมกครับ สนใจทักมาได้เลยนะครับนะสวัสดีครับ